สวัสดีครับ ตำรวจบ้าน ทีปกร ฟาร์มขอรายงานตัวครับ กับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็ได้มีโอกาสมา ถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็เป็นการเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะ การเตรียมงานบุญกฐินบ้านลานมันล่ะพี่น้อง เป็นบ้านของตำรวจบ้านเองนะพี่น้อง บ้านลานมันหมู่14ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะพี่น้อง นี่ครับ งาน ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ เพิ่นกำลังสานผ้ากระยองล่ะพี่น้อง สานตา นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันได้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
ไปจังไหนก็ได้มาเอาผู้เก่านี่เหรอ <laughs> มาหาผู้เก่าอีกตัว
บ่มีปัญญาเนาะ
ใส่ถือว่าใส่เก่า
บ่บอกเลยเด้อ
บ่บอกแน่ละ
เอ้า บ่บอกลูกบอกหลานนี่บอกกูได้
บ่บอก
โอ้ยตายกูวันนี้
แต่กูก็ยังเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ฮะ
แต่กูก็ยังเฮ็ดบ่เป็น
แน่จังซี่ล่ะ โอ้ยอย่ามาอ่านคำนี้ตัวเว้ยโอ้ย ไว้เป็นเฮ็ดเป็นรถ
คันเฮ็ดเป็นเขาก็ใส่ตัวเนาะ
ว้าเขาบ่ใส่หรอกอย่าหาเว้าหลาย
เฮ็ดบ่
โอ้ย
เป็นแล้วก็แล้ว
เฮ็ดได้เบิ่งเป็นตัวอย่างใช่ไหม พอได้เป็นตัวอย่างคือเก่าดอก
บ่
เฮ็ดบ่เป็นก็
นี่มันนี่นี่มันนี่ครับได้ที่มันที่ว่าไม่ว่าหลาย
ว่าแต่
เฮ็ดเป็นบ่เป็น
จากที่ไปที่มาเนาะ
เขาก็อยู่ในเฮ็ดรถนี่ว่าเป็น
จากที่ไปที่มามันก็เป็นซะละ ม้วนบ่เป็น
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศได้พี่น้องเด้อ บรรยากาศเป็นกำลังสานตาพี่น้องสานผ้ากระยอง
นะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น มาเฮ็ดซอยกันล่ะพี่น้องเฮ็ดเบิดบ้านล่ะพี่น้องนี่ คนมาหลายเลยพี่น้องมาเฮ็ดซอยกันเป็นการเตรียมงานบุญกฐินบ้านเฮาล่ะพี่น้องนี่ครับ
ว่าบ่เฮ็ดคืออันผู้เฒ่า
นี่ครับ หลวงพ่อเพิ่นกำลังแนะนำอยู่นะพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศ
เราเฮ็ดเราบ่ได้เอาไม้อันอื่นมาใส่เนาะ
บุญกฐินบ้านลานมันนะพี่น้องบุญกฐิน
แล้วบ่ได้ใส่ขอบยาก
บ่ได้ใส่
อันนี้ก็เป็นการเตรียมงานได้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งตัวอย่างเขาบ้านมึงน้อยนะเขา
ตำรวจบ้านก็สิพาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง
ของที่ไร่นี่แหละ หัดเฮ็ดเอาของดีขึ้น
นี่ครับ
บ่มีผู้พาหัดนี่แหล้ว
สร้างเพิ่นกำลัง สานเนี่ยครับ
บ่ได้เฮ็ดแต่ทีแรกเหรอ
สานผ้ากระยอง
บอกกูหัดเฮ็ดได้ พ่อเจ้าของเป็นจักดอกเนี่ย
สานกระตาพี่น้องนี่
เบิ่งเราจักเดียว
หลวงพ่อเพิ่นกำลังแนะนำอยู่นะพี่น้อง
ว่าเฮ็ดง่ายๆอยู่บ่ได้เฮ็ดอย่างที่
สิเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันนี่ครับพี่น้องครับ
นึงอยู่ที่
นี่มาให้กำลังใจด้วยเนี่ยให้กำลังใจด้วยเนี่ยพระเอกด้วยเนี่ย
บัด ยามมาเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่เป็นวะนี่ว่า
มันบ่แม่นของง่ายแล้ว
ครับ
ยามเพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ตำรวจบ้านก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเก็บบรรยากาศ
เนี่ยมันเป็นแล้วดิ
เฮ็ดผู้เดียวนึง
การ
เฮ็ดได้ครับเราเป็นชื่อ
พี่น้องเข้ามาซอยกันล่ะพี่น้องซอยกันอยู่วัด ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ตำรวจบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ตำรวจบ้าน วันตำรวจบ้านก็จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่ง คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศ เต้นนะพี่น้องเต้น เฮ็ดไว้ เตรียมงานนะพี่น้อง นี่ครับ ไม่ออกคนก็มาเฮ็ด ซอยกันนะพี่น้องหลายหลายครับพี่น้องนี่ น้องเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อ
ตียังมันเอาบ่ถือของไฟนะ
บ่อันนั้นตีมันบ่ไตเดี๋ยวเจ้าก็จับพี่เด้อบัดเนี่ย
จับพี่คู่พี่
คู่นี่ก็
จับไร
แต่ละเจ้าสีกไป
แล้ว
สีกแล้วเจ้าก็มาใส่นี่ ไล่เป็นคู่เป็นคู่ไปเนาะ มันก็เป็นสาม
ครับเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันพี่น้อง ให้ภาพมันบรรยายเอาเด้อพี่น้องเด้อตำรวจบ้านก็สิบ่บรรยายอิหยังมากมายล่ะพี่น้อง เพราะว่าคลิปของตำรวจบ้านเนี่ยบ่มีการตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านก็สิได้ย่างเลาะหาทายล่ะพี่น้อง นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในโรงครัวพี่น้องนี่ การในโรงครัว ตำรวจบ้านก็สิได้พาไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าเฮ็ดห้องน้ำล่ะพี่น้อง เนี่ย มัน สร้างกำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่พี่น้อง หลายผู้หลายคน เสียงมันก็สิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงก็สิดังแน่ ถึงคนเจาะ สว่าน แล้วก็คนปูกระเบื้องล่ะพี่น้อง เสียงก็สิดังแน่ หลายผู้หลายคนเฮ็ดนำกันนะครับสร้างกำลังปูกระเบื้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นการเตรียมงานพี่น้องเป็นการเตรียมงาน ใน บุญกฐินเฮา ครับ เฮ็ดห้องน้ำไว้พี่น้อง เฮ็ดห้องน้ำไว้เพื่อต้อนรับ พี่น้อง ผู้ที่มาจาก กรุงเทพกรุงไทยล่ะพี่น้องนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ สร้างกำลัง ทาสีพี่น้องสร้างกำลังทาสี เห็นพี่น้อง เฮ็ดห้องน้ำเตรียม ไว้ให้คณะ เพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพฯพุ่นล่ะพี่น้อง เป็นห้องน้ำเตรียมการไว้พี่น้อง นี่ครับ ห้องน้ำมันห้องน้ำเก่าก็หลายอยู่ห้องน้ำเก่าก็หลายอยู่พี่น้อง รวมแล้วก็ประมาณ10กว่าห้องนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ สร้างกำลังทาสีเด้อพี่น้องเด้อ กำลังทาสี สร้างแววถามหาแล้วเจ๊ นี่ครับ บรรยากาศ เป็นการเตรียมงานนะพี่น้องเตรียมงาน เฮ็ดห้องน้ำ
ใช้น้ำไหลบ่ใส่
เนี่ยเพิ่นถามเพิ่นน่ะเพิ่นกำลังค่ายน่ะระวังดีแบงเจ้าอ่ะ
เอา
ทักเราบ่หนาว
ระวังหยัง เอาไงแล้วเนี่ย
บ่ต้อง อิหยังน่ะ
ไม่ยังอ่ะ
โอ้
ดิเรียกว่าโทรศัพท์ตกอ่ะ
ของสร้างของสร้างอย่างนี้ไม่ดีเนาะ มาแล้ว ผมค่อยคุยเดี๋ยว
เอาเท่านั้นผมว่า
เดี๋ยวตำรวจบ้านที่เฮ็ดงานซอยเพิ่นได้พี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศไปนำกันจักหน้อยหนึงพี่น้อง
ไล่สดตัวเนาะ จะไล่สดใช่ไหมนาย ครับ คนปูนอยู่ครับ คนปูนเพิ่นมาซอยครับ
พ่อไป
ซอยกันเราสร้างนะครับ เฮาบ่เป็นสร้างเฮาเป็นกรรมกร เดี๋ยวฟังสร้างต้องเป็นใส่หยังก็ไปตัว เมียก็อดเอา โอ้น้ำมันเหลววัน บ่เป็นหยังคันมันเหลว พอเพิ่งเทน้ำนะ
มื้อนี้มาเฮ็ดงานเด้อเฮ็ดงานซอยผู้ พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่วัดนี่ล่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาเป็นกรรมกรน่ะ
เป็นรถ
ซอยเพิ่นน่ะพี่น้องเนี่ยสร้างเพิ่นก็หลายคนอยู่ สร้าง 3คน 4คน
สร้างหลาย สร้างหลายสร้างหลาย
บ่บ่ทันพี่น้องบ่ทัน
กรรมกรบ่ทัน
ตำรวจบ้านก็เลยมาเป็นกรรมกรให้เพิ่นพี่น้อง
กรรมกรน้อย
พี่น้อง ตำรวจบ้านเฮ็ดได้สุยางเลยพี่น้องเด้อ
เป็นไหม ต้องเป็นได้ทุกอย่างแหละ
เฮ็ดได้สุยางเลยผสมปูนก็ได้เลยพี่น้อง
ครับ
กำลังผสมปูนอยู่นี่
เป็นได้ทุกอย่างตัว
นี่ปูนนี่ยังไงฮะปูนยังไง
ครับ
ฉาบ
ครับ
ปูกระเบื้อง
นั่นนะ
ปูนฉาบบ่ปูนกระเบื้อง
เท
นี่ละ
เทพื้นปูกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เป็นถุงเขียวห้อยแหละเป็นสีเขียวห้อย เดี๋ยวไปหาสร้างเบิ่งนี่ล่ะสร้าง สร้างแต่พอเรียนมาเด้พวกนี้เคยเรียนมา ไล่สด
ไปไปอย่าคุณแบบอะไร
มาพอไม่ตีให้
ต้นน้องนะ
เปลี่ยนกันนะ
อ่ะเปลี่ยนกันมาเนาะ
ครับครับ
มา
เปลี่ยนกันตัวมันเมื่อยเนาะคนปูนเนาะ ต้องเปลี่ยนกันด้วยครับ
โอ้เมื่อยพี่น้องเมื่อย
ทางไหนทางไหน
อันนี้ก็เป็นการ ผสมปูนเนาะพี่น้องเนาะผสมปูน ที่เอาปูนไปปูกระเบื้องนะพี่น้อง ปูกระเบื้องข้างในห้องน้ำห้องน้ำ ซึ่งสร้างคนก็หลายคนนะพี่น้อง 3-4 คน ผสมปูนก็2 คนพี่น้อง บ่ทัน โอ้เมื่อยตำรวจบ้านเมื่อยพี่น้องนี่ไง
อดเอาละพี่
เมื่อยก็อดเอาแล้วมันบ่
สร้างอย่าเร่งแล้วกันละ
สร้างอย่าเร่งเด้อสร้างเด้อ
ห้ามเร่งแล้วกันละเบิ่งกรรมกรเนี่ย
กรรมกรบ่มีเด้อมื้อนี้กรรมกรบ่มี กรรมกรมี2 คน กี่ไปเลยเนาะกี่เลยเนาะ เกีย มาตามปูน <laughs> กี่
บอกว่าขูดก็แปลงปูนเนี่ยยังบ่ขูดอยู่คนย่างไปข้างหลังของน้ำ ยังขูดเนี่ยมั้ง
นี่ครับพี่น้องครับ ตำรวจบ้านที่พาเบิงบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อกันนี่เป็นบรรยากาศ เตรียมงานบุญกฐินนะพี่น้องเพราะว่า กฐินจากกรุงเทพเพิ่นสิมา บ้านเนี่ยทอดถวายที่บ้านลั่นมั่นของเฮานี่แหละก็เลย
เจ้าหน้าใส่แล้วเจ้า
เตรียม
เอาหินมาใส่ไปนะ
เตรียมงาน
ตีบ่ได้แค่กูตีบ่ได้
เตรียมงานใน
ตีแล้วหินใส่
ต้อนรับกฐินเพิ่นพี่น้องก็เลยได้เฮ็ดห้องน้ำ
แล้ว
เฮ็ดห้องน้ำไว้เพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นมาจากกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ ห้องน้ำเก่าก็มีอยู่พี่น้องนี่ห้องน้ำเก่าก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่พอพี่น้อง ก็มีอยู่ห้องก็เลยเฮ็ดใหม่พี่น้องเฮ็ดใหม่3 ห้อง 4 ห้องพี่น้องนี่ อันนี้ก็เฮ็ดบ่โดนเด้อพี่น้องเนี่ย เป็นงานเร่งด่วนพี่น้องเฮ็ด อาทิตย์เดียวนะครับพี่น้องเนี่ยเฮ็ดอาทิตย์เดียวแล้วเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย เอาเน้น ที่บอกให้เน้นมันผสมปูนซอยนะเน้นคือบอกมาเฮ็ดซอยเนาะเนาะ
เน้นเปิดน้ำให้ผมแน่เน้น
อยู่ไหน
ห้องนะ ห้องสุดท้ายเปิดน้ำให้แน่มาเลย
บุญเท่บุญเท่
โอ้ วางสั้นเนี่ย อันนี้เป็นการผสมปูนเทพื้นพี่น้อง เทพื้น เพราะว่าที่ได้เทพื้นรอบนอกแหละพี่น้อง กาผสมกันเขาแล้วก็เฮาก็สิเอาหินใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาหินใส่ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่บรรยากาศเป็นบรรยากาศสร้างเพิ่นกำลัง
ไหลบ่ไหลบ่
หลายผู้หลายคนเฮ็ดซอยกันนะพี่น้องนี่กำลังอยู่เลย
น้ำหุงน้ำหุง
นี่ครับพี่น้องครับ ห้องน้ำก็เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องนี่ ติด ชักโครกชักเคกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ครับ ห้องน้ำไหมพี่น้องห้องน้ำไหม ห้องน้ำไหม
น้ำบ่ไหลก็ว่าไหลนี่
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจตำรวจบ้านแน่พี่น้อง นะครับ นี่ครับนี่ครับ สร้างกะเฮ็ดหน้าที่ไผหน้าที่มันเนี่ยพี่น้อง เจ้าเฮ็ดหน้าที่นี่ข่อยเฮ็ดหน้าที่นั่นแหละพี่น้องนี่ น้ำก็เรียบร้อยครับการต่อน้ำก็เรียบร้อยแล้ว การต่อไฟก็เรียบร้อยเด้อพี่น้องเออไฟก็เรียบร้อยเลยตอนนี้ก็เหลือแต่ทาสีแล้วพี่น้องนี่
บอกเจ้าเนี่ยมาจากทีมงานนี่
ทาสี กำลัง ใกล้แล้วนะครับพี่น้องนี่ใกล้แล้วแล้ว
เฮ็ดอยู่สี่มือเครื่องมั้งเสีย
ทาสี อันนี้เฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจพี่น้องเฮ็ด5-6 มื้อแล้วเลยพี่น้องเนี่ยห้องน้ำ4ห้องเลยพี่น้องเนี่ย
มือที่หาเจ้าก็ไปไกลแล้วเจ้าอยู่บ่จ้าง
เก็บเก้าอี้แล้วลูกพี่
นี่ครับ นี่ครับเฮ็ดซอยกันนี่ เน้นกับเฮ็ดซอยเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่เฮ็ดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามตำรวจบ้านแน่ ตำรวจบ้านก็ มีเวลาถ่ายคลิปน้อยเดียวแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ